ที่เรากำลังอยู่กันอยู่ณตอนนี้ก็คือจะเป็น map ที่มีชื่อว่า map ผีที่ประตูนะครับ โดยเราจะมาเล่นโหมดที่น่าจะเป็นโหมดที่ยากที่สุดกันนะในวันนี้ก็คือจะเป็นโหมด Nightmare หรือโหมดฝันร้ายอะไรประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราก็ยังอยู่กับฮันน่าคนดีคนเดิมของเคนะนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ
อันนี้ไอเคนะตรงข้ามบ้านกันเลย เอาไหม
เดี๋ยวเคอยู่บ้านนี้ฮันฮันอยู่บ้านไหน
อันบ้านนี้แล้วกันใกล้ๆเค
โอเค งั้นบ้านนี้จัดไป เดี๋ยวเราจะตั้งใจเล่นกว่าทุกๆด่านที่เราเคยเล่นมากันหน่อยนะทุกๆคน
แต่ของฮันกับของเคนี่คือแบบ
อุ้ยเพื่อนโดนแล้วอ่ะเพื่อนไม่ได้วางป้อมด้วยอ่ะ
อยู่ใกล้กัน ไม่มีใครช่วยเพื่อนได้นะ
แต่เพื่อนซ่อมอยู่เพื่อนน่าจะไอ้นี่แหละ มันเปลี่ยนละ
นี่ไงเหมือนมันแบบ
โหสงสารนี่ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเคต้องตั้งป้อมไว้ โอเค โอเคช่วย มุมที่เคอยู่เคช่วยเพื่อนได้หลายมุมมากเลย
เคนะช่วยทุกคนได้หมดเลยอะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเคดูก่อนนะ เคอะอยากจะปล่อยอย่างนี้มากเลยแล้วโฟกัสสามมุมเนี่ย
เคนะทุกคนเป็นไบคอนกันหมดเลยนะ
บนหัวเคตอนนี้เคใส่ฟุตติ้งเคว่านะใส่สีป้อมไว้ก่อน
ฮันจะใส่ไปป้อมนึงแล้วฮันก็ค่อยแบบยัดเข้ามาประมาณเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้โอเคโดนตี
เคนะชูชูเคนะชูตายเคนะไว้ลายเคนะชูชู
ยิงมันเลยยิงมันเลย
ไม่เป็นไรเคนะ
ยิงมันเลย
ฮัน